นี่ไง
เอาเจอแล้วเหรอ
นี่นี่ไง
เอาไปช่วยสกายหน่อยเร็ว
เดี๋ยววอเลย วันนี้เขาจะเรามาตั้งหาหาและชอแชท
อ๋อตามหา Paw patrol โทแยกกันทำงานอยู่เราต้องรวมตัวให้ครบใช่ไหม
ใช่
เอาเราไปตามหาดูซิตัวแรกอยู่ตรงไหนอ่ะค่อยๆลงบันได โอ้ผจญภัยครับเดินลงบันไดน้องโมเดลลงบันไดแล้วนี่ <laughs> น้องโมเดลเพิ่งเคยลงบันไดนะครับเพราะที่ ที่บ้านเราไม่มีบันไดสูงขนาดนี้นะนี่ค่อยๆลงบันไดมาการตามหา Paw patrol ลำบากมากเลยเราต้องผจญภัยในการเดินลงบันไดลงมา สู้ๆลงมาแล้วครับเย้อยู่ไหนนะ Paw patrol ตัวแรกเฮ้ยนี่เหรอไหนดูสิ
นี่
โหตอนนี้ Paw patrol ลงมาทำภารกิจอยู่ตรงนี้เราได้ทำการช่วยเหลือตัวแรกเสร็จแล้วไหนดูหน่อยสิ
อยู่นี่
นี่เราเจอแล้วหนึ่งตัว
จ้ะ
เดี๋ยวเราต้องเดินทางตามหาอีกห้าตัวใช่ไหมเดล
อืม
ตอนนี้เราหาตัวเจอแล้วหนึ่งตัว เย้ยถ้าไปโทรมีหกตัวนะเราเจอแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวเราต้องไปตามหาอีกห้าตัวไปออกเดินทางตามหากันเลยเดล
นี่
เอ้ยอย่าออกถนนไม่ได้ลูกรถรถรถ หาเดล หา Paw patrol อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน จะหาเจอไหมในสวนทุเรียนเนี่ยโหทุเรียนเต็มเลย หาจะเจอไหม Paw patrol อ่ะเดี๋ยวจะหาเจอไหม เดี๋ยว Paw patrol เดี๋ยวอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ไหนนะ หาเจอหรือเปล่านะ เจอเปล่านะ โอ้วนอยู่นั่นเอง เอ๊ะ Paw patrol มันอยู่ตรงทุเรียนไม่ใช่เหรอลูกทุเรียนอยู่ตรงไหนนะนะน้องเดล เดี๋ยว เดี๋ยวอยู่ไหน Paw patrol อยู่ตรงไหนเนี่ย Paw patrol เขาทำงานอยู่ตรงไหนเนี่ย ทุเรียนอยู่ตรงไหนนะ หาเจอยัง
นี่ไง
ฮะ
นี่ไง
เอาเจอแล้วเหรอ อ๋อเจออีกคันหนึ่งแล้วเหรอโอ้โหก็จะตามหาเจอเป็นไงล่ะ โหหายากมากเลยใช่ไหม
หายากจัง
หายากจริง Paw patrol เขามาวิ่งอยู่ตรงทุเรียนเหรอ
ใช่
ใช่ เนี่ย Paw patrol เราเจอแล้ว Paw patrol มายืนอยู่ตรงทุเรียนนี่ไงตื้นโห Paw patrol มาช่วยเก็บผลไม้ใช่ไหมเก็บทุเรียนเข้าโกดังใช่ไหม โอ้นี่ไงเราเจอแล้วตัวนี้เข้ามาช่วยแบบว่ามาขนทุเรียน เข้าโกดังไว้นะฝนจะตกทุเรียนห้ามโดนทุเรียนเขาห้ามโดนน้ำรู้หรือเปล่าถ้าเกิดโดนน้ำแล้วก็ ทุเรียนเขาจะเสียเออก็กินไม่ได้ไงห้ามโดนน้ำฝนใช่ไหม
ใช่
เออตัวนี้ก็เลยมาช่วยเก็บทุเรียนไงอ้าวเดี๋ยวเอากลับบ้านได้
ใช่
จะไปตามหาตัวต่อไปต่อ เรามาตามหา Paw patrol ตัวต่อไปก่อน ไหนลองเดินไปดูตรงนู้นที่มีไหม เดี๋ยวลองเดินไปดูตรงนู้นที่มีไหม มีหรือเปล่า
ไม่มี
มีไหมลองเดินไปดูตรงแม่ได้มีหรือเปล่า
นี่นี่ไง
โอ้ยเจอได้ไงเนี่ยโหตาดีจังเลย <laughs> วิ่งมาเจอเลยเหรอ
สกายบินขึ้นมาอยู่ข้างบนเหรอ
โห นี่อะไรสกายเหรอบินขึ้นมาอยู่ข้างบนเลยว้าวดูดิ
ไม่ช่วยนะคะเล่น
เอาเอาปีนนี่เดี๋ยวขึ้นไปช่วยหน่อย
ถ้าบินไป
หัวจะโขกนะ
อ่ะ
เอาเร็วปีนขึ้นไปช่วยสกายหน่อยเร็ว
แล้วสกายติดอยู่ตรงนี้ลงไม่ได้อ่ะ
เออสกายน้ำมันหมด
อ้าว
ช่วยสกายหน่อยเย้ เจอตัวที่สามแล้วโอ้
เดิน
เขาไปทั่วเลยเนี่ย
ปุ้ม
ทำไม Paw patrol เดลไปทั่วเลยอะ
ตอนนี้เจอที่ไหนนะ เจอที่อเมซอนใช่ไหมคะ
เจอที่อเมซอนเลยนะเนี่ย
โอ้โหมาเที่ยวไกลมากเลยสกายอ่ะ
โอ้ สกายมาเมซอนชัยนาท
กว่าจะโผล่
แม่
โอ้มีนกด้วยนกตัว
โอ้นกตัวเบลเลอร์เลยพุงโตเลยพุงโตเหมือนใครนะ
พุงโตมากเลย
เอา
ฮะเดี๋ยวพุงพุงนกโตเหมือนใครนะ
เหมือนแม่เจี๊ยบไง
พุงโตเหมือนพุงแม่เจี๊ยบเลย วันนี้น้องโมเดลมาตามหา Paw patrol ตัวที่ ตัวที่สี่ วันนี้น้องโมเดลมาหา Paw patrol ตัวที่สี่แล้วนะครับผม
นู้นนู้นนู้นใต้ใต้ต้นเข็มตรงนู้น
เดินตามหาใหญ่เลย
ไม่มี
มีไหมมีไหมตรงนู้นนะมูนไปตรงนู้นนู่น นู้นมีไหมใต้อุ้ยโอ้ยล้ม เอาไปดูข้างหน้าต่อ มีไหมนะ โอ้วันนี้พี่แทนมาช่วยหาเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเห็นไหมเห็นตรงไหนมีลูกเป็น เป็นตัวกระตัว Paw patrol บ้างไหม สงสัยต้องเดินไปดูข้างหลังแล้วแหละ น้องโมเดลตั้งใจมากเลย ไปดูซิจะเจอไหม จะหาเจอไหมนะวันนี้
โชว์
เราเจอแล้ว
ซ้ายเดี๋ยวหันหลังไปตรงนู้นนู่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 น
เหนื่อยแล้วเหรอ
ยัง
ยังมีไหมดูสิ
ไหน
เดี๋ยวดูตรงนี้สิ
ไหนตรงนี้มีไหม เฮ้ยดูสิ
นี่
เฮ้ยมีเอาเจอแล้วเหรอ โอ้โหเจอ
ซูม่ามาแอบเล่นน้ำตรงนี้นี่เอง
โอ้นี่ไงอยู่ใกล้กออยู่ใกล้กับน้ำเลย สงสัยเข้ามาช่วยเหลือทางน้ำอยู่แล้วก็ขึ้นมาพักหรือเปล่า
อืม
เอาเจอไหมไหนเจอเจอตัวอะไร
แต่ยังคือยักษ์ตัวใหญ่มากเลย
เจอกิ้งกือยักษ์ตัวใหญ่มากเลยไหนโอ้โห ตัวใหญ่มากเลย
ไหนไหนมาเชล
โอ้ตัวขนาดนี้
ตรงไหนมีตรงไหนมีตรงน้ำหรือเปล่ามี
นี่จะหาเจอไหมนะ อยู่ตรงไหนนะ โอ้น้องโมเดลวิ่งใหญ่เลยเอา เฮ้ยอยู่ไหนนะฮะ
รถ รถ
รถ โห อยู่ไหนนะ
อืม
ล็อกกี้เดี๋ยวเจอไหมนะล็อกกี้อยู่ไหนนะ
อืม
อยู่ไหนนะ
ไหน
เที่ยวมาหาน้องเดลเร็ว
น้องเดลเจอไหมนะ
นี่
เจอแล้ว เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งคนใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องไปตามหาต่อ
ไหนมาใช่เนี่ย
เอาวันนี้เราเจอสองคนแล้วเดี๋ยวเราต้องไปหาตัวตัวที่ตัวสุดท้ายใช่ไหม
มา มน้อยหนา
อ่าตอนนี้เราเจอสองตัวสุดท้ายเลยไอ้สองตัวแล้วเหลืออีกหนึ่งตัวสุดท้ายใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องไปหากันต่อ ตอนนี้เราหาได้ทั้งหมดห้าตัวแล้วนะ เหลืออีกหนึ่งตัวถึงจะครบหกตัวครบทีมใช่ไหม
เอ๊ะเอ๊ะยังไม่ได้เลย
เดี๋ยวเราไม่ได้เลยเหรอ ไปเรา
แม่
เราไปหาตัวที่หกกันต่อดีกว่าไปเลยโอ้ ตอนนี้น้องโมเดลเดินตามหาอีกหนึ่งตัวใช่ไหม
อืม
ตัวสุดท้ายก็จะครบแล้วไหนตอนนี้มาอยู่ตรงไหนเนี่ย บนสะพาน โหนี่มีปลาด้วยบนสะพานน่ะ มีปลาไหมดูสิ
นั่นไง
โหปลาโดดเต็มเลย
นั่นไง
โห
เห็นแล้ว
เห็นลายเห็นปลาเหรอ
เห็นปะนั่นไง
โอ้
หู
ปลาตัวใหญ่มากเลย
นั่นไงเห็นแล้ว
เพลินเพลินปลาไปแล้วไม่ไปหา ทัพพิโทตัวที่ตัวที่หกเหรอ
เฮ้ยดู
เดี๋ยววิ่งแล้ว
แม่ แม่จะจะมาใช่ไหม
อ๋อยังตามหาไม่เจอเลย
ไม่ใช่มาเชลดิล็อบโบดิ
ล็อบโบ
ล็อบโบตัวสุดท้ายที่หายไปอ่ะ
ล็อบโบ
แม่เดินหารอบนี้ยังไม่เจอเลย
ล็อบโบหน้าย่นย่น ตัวสีเหลืองเหลือง
เนี่ยพอจำนุ้ย
โอ้พระเต็มเลย
ดูครับพักก่อน
ทุกครับพักก่อนทุกครับนี่
เนี่ยจะพอจำนุ้ย
อยู่ไหนนะสีเหลืองเหลืองล็อบโบอยู่ไหนนะ
เอียเอีย เอีย เอีย
หาล็อบโบไม่เจอสักที
เอีย
ไหนดูสิ
ใช่ไหม ใช่ไหม สิ ใช่หรือเปล่า
ไหนนะ <laughs>
คนละที่แม่บอกเลยอ่ะ
แม่บอกอีกที่เดียววิ่งมาอีกที่หนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเจอเลยโอ้โหเจอแล้วร็อบโบตัวสุดท้ายเย่กัน
โอ้ย
นี่ไงเนี่ย ไม่เจอแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเจอแล
เจอตรง้นี้พอดีเลยพ่อส่องดูสิ้
ว โอ ไหน
เนี่ย
อ๋อล็อบ
พระเจดีย์พอดีเลยอ่ะ
ล็อบโบมาเฝ้าพระเจดีย์ตรงนี้ไง นี่
พี่แอนมาแล้
ใครมานะ
ว
ไหนโอ้โหพี่แทนเดินมาแล้ว
ฮะ
โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับน้องโมเดลก็ตามหา Paw patrol เจอครบทั้งหกตัวแล้วนะ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ทุกคนก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องเดลด้วยนะครับผม คลิปนี้ไปละบ๊ายบายเดี๋ยวบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเลย
ไม่รู้